วันนี้นะครับ หลังจากที่พบปิงไปแล้วก็มาถึงช่วงของโอปอเลยนะครับ วันนี้โอปอต้องมาทำหน้าที่แทนของพี่นนท์ในส่วนของของหวานนะครับ วันนี้ปอมีของหวานดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ นั่นก็คือ Double Chocolate Chip Cookie นะครับ บางคนงง เอ๊ะ ได้ข่าวว่าคอนเซปต์ของเราในช่วงนี้เนี่ยคือลดความอ้วน แล้วคุกกี้เนี่ยมันจะลดความอ้วนได้ไหม วันนี้นะครับคุกกี้ที่ปอเอามาฝากกันเนี่ยเป็นคุกกี้เพื่อสุขภาพนะครับ คือ low fat มีไขมันต่ำ แล้วก็อุดมไปด้วยไฟเบอร์จากโฮลวีตด้วยนะครับ เรียกได้ว่า อร่อยแถมยังดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่ามีไขมันอยู่ต่ำมาก แคลอรี่ต่อชิ้นเนี่ยแค่สามสิบสี่ แคลอรี่ต่อหนึ่งชิ้นเองนะครับ วิธีการทำนะครับ หนึ่ง น้ำ นะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ใช้คู่กับ shortening นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราใช้ shortening ชนิดนี้เนี่ยแทนการใช้เนยนะครับ สัดส่วนของเขาเนี่ยจึงบอกมาว่า ให้เอาน้ำผสมด้วยนิดหน่อยนะครับสำหรับสัดส่วนในวันนี้เราใช้เนี่ยเราใช้ shortening หกสิบ กรัมนะครับ ผสมกับน้ำเปล่าครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วเราจะใช้น้ำตาลทรายตีคู่กันกับ shortening นะครับ ค่อยๆตีนะครับ ตอนแรกมันอาจจะยัง ติดกันอยู่ แต่เมื่อตีไปได้สักพักนึงเนี่ย มันจะเริ่มเหลวนะครับ แล้วก็ฟูขึ้น เห็นไหมครับ ถ้าใครมีเครื่องปั่นนะครับ ขั้นตอนนี้สามารถใช้เครื่องปั่นได้ แต่ให้ใช้หัวตีเป็นหัวตีรูปใบไม้นะครับ ใส่ น้ำตาลทรายแดงลงไป คุณผู้ชมเนี่ยเคยกินคุกกี้ประเภทที่แข็งใช่ไหมครับ กับคุกกี้ที่นิ่มหรือที่เรียกกันว่า soft cookie มันต่างกันตรงตรงไหนนะครับ มันต่างกันที่ปริมาณของน้ำตาลทรายแดงเนี่ยแหละที่เราใส่ลงไปนะครับ ถ้ามีน้ำตาลทรายแดงอยู่มากเนี่ยลักษณะของคุกกี้เนี่ยจะค่อนข้างนุ่มนะครับ ส่วนคุกกี้ที่มีส่วนผสมของน้ำตาลทรายขาวค่อนข้างเยอะเนี่ยจะค่อนข้างมีลักษณะกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นคุกกี้ที่เราจะได้ออกมาในวันนี้นะครับจะมีความจะมีผิวสัมผัสที่นุ่มนิดๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยใช้ไขมันค่อนข้างน้อยนะครับเราจึงใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะครับ เมื่อเข้ากันแล้วนะครับ ใส่ไข่ใส่ไข่ลงไป ทีละฟองนะครับอย่ารีบใส่ ลงไปทีเดียวหมดเราจะใช้ไข่สองฟองนะครับ นะครับจากนั้นใส่ใบที่สองลงไป นะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่ที่เป็นของเหลว ได้แก่กลิ่นนะครับ กลิ่นเนยนะครับ กลิ่นกาแฟ และวานิลา กลิ่นวานิลากลิ่นวานิลาเนี่ยสังเกตว่าปอจะใช้ขวดใหญ่มากเพราะว่า ปอจะใช้เกือบทุกขนมเลยนะครับไม่ว่าขนมชนิดนั้นเนี่ย จะมีผลไม้ปอก็ใช้นะครับเพราะว่ากลิ่นวานิลาเนี่ยจะทำให้ขนมเนี่ยมีความเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นที่หอมกว่าปกติเยอะค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ นะครับจากนั้นเราก็จะใส่ส่วนผสมแห้งนะครับซึ่งนั่นก็คือจะมีแป้งมีผลมีผงโกโก้นะครับแล้วก็แป้งโฮลวีตแล้วก็ผงฟูนะครับสำหรับแป้งเนี่ยเราจะใช้หนึ่งร้อยสิบห้ากรัมนะครับสำหรับแป้งอเนกประสงค์ส่วนผงโกโก้เนี่ยเราใช้สองช้อนโต๊ะนะครับ ผงฟูนะครับครึ่งช้อนชา จากนั้นร่อนเพียงครั้งเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดกันเป็นก้อน จากนั้นตะล่อมเบาๆนะครับ แล้วก็แป้งโฮลวีตตามลงไปเลย ที่ไม่ให้ตีแรงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมตีแรงหรือตีมากจนเกินไปเนี่ย คุกกี้ที่ได้เนี่ย จะค่อนข้างเนื้อจะค่อนข้างแน่นนะครับแน่นจนเกินไป เดี๋ยวขั้นตอนนี้ปอจะใช้อุปกรณ์ช่วยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปอจะใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับคือปอจะใช้ไม้พายเนี่ยค่อยๆตะล่อม พระเอกของเรา ช็อกโกแลตชิพนะครับ ใส่ลงไปเลย เมื่อกี้แป้งโฮลวีตนะครับปอใช้สามสิบกรัมเท่านั้นเอง เมื่อเข้ากันแล้วนะครับ เราก็ จะใส่พิมพ์ใส่ถาดนะครับแล้วก็นำเข้าอบ จากนั้นก็ เอาช้อนนะครับ ตักใส่ลงไป บนกระดาษรองอบ นะครับ นี่นะครับ ใช้ช้อนสองคันนะครับช่วยกัน เวลา วางคุกกี้นะครับโดของคุกกี้ลงไปบนถาดอบเนี่ยพยายามวางสับวางกันนะครับเพราะว่าความร้อนเนี่ยจะได้กระจายทั่วถึง เสร็จแล้วนะครับเราเอา ช็อกโกแลตชิพเนี่ย แต่งข้างหน้าหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ๊ะทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพทำไมไม่เห็นช็อกโกแลตชิพเลยจมอยู่ข้างในหมดนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่ลงทุน เราก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าเตาอบนะครับ ใช้เวลาอบนะครับสิบสองนาทีนะครับหรือสังเกตเอาจากกลิ่นที่ค่อยๆไหลออกมาจากเตาอบนะครับว่าพอมันเริ่มมีกลิ่นหอมเนี่ยก็เริ่มไปสังเกตได้เลยนะครับอย่าทิ้งเอาไว้เพราะว่าเวลาทิ้งเอาไว้เนี่ยเผื่อเราไปทำอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้ไปซะนะครับแล้วเดี๋ยวจะต้องอดกิน รอไม่ได้ใช่ไหมครับอยากจะเห็นแล้วว่าหน้าตามันเป็นยังไง มีที่สำเร็จแล้ว นี่ นะครับคุกกี้ที่เสร็จแล้วของเรา จะมีสีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีช็อกชิพอยู่ข้างบน บางคนถามว่ากินแล้วจะรู้สึกยังไงนะครับแน่ๆเลยนะครับเพราะว่ามีส่วนผสมของโฮลวีตเป็นส่วนผสม เวลาที่ทานเข้าไปเนี่ยทานแค่ชิ้นสองชิ้นคุณผู้ชมจะรู้สึกอิ่มขึ้นมาทันทีทันใดนะครับเพราะปอเคยพูดไปแล้วว่าประโยชน์ของ โฮลวีตเนี่ยก็คือมีไฟเบอร์สูงซึ่งย่อยยากนะครับทำให้เราอิ่มนานในกรณีที่คุณผู้ชมอยากจะทานของจุกจิกอย่างเช่นช็อกคุกกี้อย่างนี้นะครับช็อกโกแลตก็หยิบอันนี้ขึ้นมาเลยนะครับทานชิ้นสองชิ้นนะครับก็จะทำให้รู้สึกว่าลดความอยากช็อกโกแลตไปได้นะครับแล้วก็ช่วยให้อิ่มนานด้วยนะครับ วันนี้นะครับปอก็มาทำหน้าที่แทนของ พี่นนท์สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปพบกับน้องปิงและโอปออีกครั้งหนึ่งไปดูกันซิว่าอาหารที่เราทำกันในวันนี้เนี่ย มีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างเมื่อมามาวางกันอยู่รวมๆกันนะครับพบกันช่วงหน้าครับ
'Cause not one thing can bring me down.